สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม ผมจะมาสอนการหาเพชรฟรีนะครับ การหาเพชรจากเหรียญทองของเรานะครับผม แล้วนะครับกดไปคำว่าแข่งนะครับ แล้วก็กดคำว่าคนเต็มเริ่มนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับนี่จะมีตรงนี้นะครับผม ชิงแชมป์รอบเดียวนะครับผม นี่ครับที่ว่าชิงของเพชรเนี่ยครับผม ใครสนใจไหนก็เลือกเอาอันนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองเล่น เดี๋ยวจะมาลองเล่น ชิงแชมป์ชิงแชมป์รอบเดียวชนะ ชิงหนึ่งชิงสิบเพชรนะครับ นะครับ ได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ดอกไพ่ที่เราได้นะครับ แต้มจะเหลือเยอะหรือแต้มจะน้อยนะครับ แต่ผมก็แพ้นะครับ แต่ผมจะสอนวิธีการหาคอยฟรีจากเพชรที่เราได้นะครับ